สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะกองทัพบกค่ะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอดเวลาเราได้ทำการจัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกในวันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะไปดูว่าโรงพยาบาลค่ายทหารทั่วประเทศรวมทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่อยู่กรุงเทพมหานครนะคะเขาได้เปิดให้ประชาชนทั่วประเทศค่ะมาฉีดวัคซีนกันถึงโรงพยาบาลเลยไปชมกันค่ะ
ครับ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน กองทัพบกระดมสรรพกำลังและกำลังพล สิ่งอุปกรณ์ ยานพาหนะ และยุทโธปกรณ์ทางทหาร สนับสนุนรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการจัดบุคลากรทางการแพทย์ของกองทัพบก ทำหน้าที่ดูแลรักษากำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วประเทศในสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงการสนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจวาระแห่งชาติ ฉีดวัคซีนโควิด ตามที่รัฐบาลได้ประกาศแผนการให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นวาระแห่งชาติ
ล่าสุดกองทัพบก โดยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบก และกรมแพทย์ทหารบก ประสานกับโรงพยาบาลค่ายทหาร ร่วมดำเนินการฉีดวัคซีน ตามแผนการจัดสรรวัคซีนของแต่ละจังหวัดอย่างเต็มที่ ซึ่งโรงพยาบาลกองทัพบกทุกแห่งทั่วประเทศ ได้ระดมกำลังพลที่เป็นบุคลากรสายแพทย์ และกำลังพลจิตอาสา สนับสนุนหน่วยงานสาธารณสุข และโรงพยาบาลประจำจังหวัดเร่งเดินหน้าฉีดวัคซีนให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศให้ได้มากที่สุด และเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
นอกจากนี้ค่ะ กองทัพบกยังได้สนับสนุนสถานที่ในการฉีดวัคซีนจำนวน สามสิบแปด แห่ง ทั้งที่เป็นโรงพยาบาลค่ายทหาร และอาคารของหน่วยทหารในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ รวมทั้งได้จัดกำลังพลจิตอาสาช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มารับวัคซีนด้วยค่ะซึ่งโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกนั้นมีศักยภาพที่จะให้บริการฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนในระบบแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือตามแผนการจัดสรรวัคซีนให้ประชาชนในแต่ละจังหวัดของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลค่ายทหารได้บริหารจัดการการฉีดวัคซีนเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกที่สุด มีความรวดเร็วในทุกๆขั้นตอน ทั้งด้านการบันทึกข้อมูล ขั้นตอนการฉีด การสังเกตอาการ และการให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนหลังฉีดวัคซีน รวมทั้งให้ความรู้ คำแนะนำในการป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโควิดกองทัพบกขอส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศที่เสียสละทำงานอย่างหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราพร้อมสนับสนุนและเคียงข้างเพื่อช่วยเหลือและดูแลประชาชนชาวไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้อย่างปลอดภัยครับ พี่ยีนครับ และนั่นก็คือภารกิจของกองทัพบกนะครับในการจัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ การเปิดโรงพยาบาลค่ายทั่วประเทศนะครับในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ครับ
ค่ะ พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้ว ยีนกับอาร์ตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ